ก่อนจะรับชม อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ติดตามเพจและ Channel จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆนะคะ และถ้าใครชอบใครถูกใจคลิป อยากจะสนับสนุนเบิ้มเพิ่มเติม สามารถสนับสนุนได้โดยการสมัครสมาชิกช่อง หรือ donate เพื่อเป็นค่าอาหารน้องวินเทอร์ และเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของเบิ้มด้วยค่ะ อยากจะเติมเกมมือถือที่ทั้งถูกและปลอดภัยกันไหมคะ วันนี้นุงเบิ้มมีร้านรับเติมเกมมานำเสนอ เรือจีโร่โมบายเกมท็อปอัพ รับเติมเกมมือถือราคาถูก สะดวก รวดเร็วทันใจ ปลอดภัย 100% No Refund แน่นอนค่ะ ไม่ว่าคุณจะหนีไปเล่นเกมไหนเรือจีโร่จะตามไปเติมให้ทุกเกม อย่าลืมบอกว่ามาจากเพจนุงเบิ้มเกมเหม่อนะคะ จะได้รับส่วนลดพิเศษเพิ่มเติมกันทุกคนเลย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องเบิ้มเกมเหม่อนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่เกม Ragnarok X Next Generation เช่นเคยค่ะ ล่าสุดนะคะ Dungeon แดนมายา Vesper เฟสที่ 3 ก็เปิดให้เราไปเล่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ หลายๆคนเนี่ยอาจจะนึกขึ้นได้ว่า เอ๊ะ แล้วทำไมไม่ทำคลิปตอนเฟสที่ 2 อัปเดตเข้ามานะ ก็ต้องบอกเลยค่ะว่าเฟสที่ 2 เนี่ยง่ายมากจนไม่มีอะไรให้ไกด์เลยค่ะ แต่เดี๋ยวก่อนนะคะ ถ้าคุณคิดว่าเฟสที่ 3 เนี่ยจะง่ายเหมือนเฟส 1 และ 2 คือคุณคิดผิดค่ะ เฟสที่ 3 นะคะจะมี mechanic แบบสมกับเป็น dungeon แดนมายาเลยค่ะ ฉะนั้นนะคะคลิปนี้เราจะมาลุยกันในเรื่องของ dungeon แดนมายา Vesper เฟสที่ 3 กันค่ะ เปิดดันมานะคะ ให้เรามองซ้ายมองขวาก่อนเลยนะคะ จะเห็นเสาพลังงานนะคะ 3 เสา และจุดคืนร่างสีแดง 2 จุด เดี๋ยวเราจะได้ใช้กันค่ะ พอเข้ามาแล้วนะคะ เราก็ตีบอสก่อนเลยค่ะ แล้วก็หลบ skill ไปเรื่อยๆนะคะ ซึ่ง skill นะคะก็จะมีทั้ง skill ของตัวบอสเอง แล้วก็ skill จาก tag ค่ะ skill ยอดฮิตที่เราจะเจอก่อนเนี่ยนะคะ จะเป็น skill วงสีเหลืองค่ะ แล้วก็วงสีน้ำเงินนะคะ ซึ่งวงสีเหลืองเนี่ยจะสุ่มขึ้นที่ตัวผู้เล่นในแต่ละทีมนะคะ และจะระเบิดแรงมากถึงตายเลยค่ะ วิธีแก้ของวงสีเหลืองเนี่ยคือให้มายืนรวมกันค่ะ จะสามารถแชร์ damage ได้ damage ที่โดนเนี่ยจะเบาลงค่ะส่วนวงสีน้ำเงินนะคะ เป็น skill ล็อกเป้าระเบิดจะมาลงค่ะ แล้วก็มี skill ที่พื้นด้วย วิธีแก้นะคะก็คือเดินหลบออกเลยตั้งแต่เราเห็นวงสีน้ำเงินที่พื้นค่ะ ก็จะรอดไปตามปกตินะคะ หลังจากนั้นเนี่ยบอสก็จะ skill พร้อมกับโจมตีเรามาเรื่อยๆค่ะ ในระหว่างนี้เนี่ยถ้ามี skill จาก tag มาก็ให้หลบด้วยนะคะ หรือว่าแก้ด้วย เช่น skill ที่เป็นเสาโยกเยกมานะคะ หากไม่ตีทิ้งก็จะตีบอสไม่เข้าอะไรแบบนี้ค่ะพอเลือดบอสลดประมาณหนึ่งนะคะ น่าจะราวๆที่หลอดที่ 70 นะคะ บอสจะ skill เกราะค่ะ ตอนบอสเรียกเกราะขึ้นมาเนี่ยจะมีการเรียก monster ขึ้นมาด้วย ซึ่งเราเนี่ยจะต้องทำการตีเกราะให้แตกนะคะ โดยการตี monster อาร์คแดมตัวนี้ก่อนค่ะ ตีแล้วนะคะจะมีจุดแปลงร่างสีน้ำเงินนะคะ ขึ้นตรงที่มอนตายนะคะ ก็ให้เราเนี่ยเข้าไปแปลงร่างได้เลยนะคะ แล้วก็ไปเก็บพลังงานที่เสาพลังงานก่อนค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็มากด skill Shatter เป็น skill นี้เพื่อที่จะทำลายเกราะค่ะ หากไม่มีพลังงานนะคะ จะไม่สามารถทำลายเกราะได้ค่ะ ส่วน skill ถัดมานะคะ บอสจะกระโดดจากพื้นแล้ว summon พื้นสีแดงนะคะ ที่มีลูกศรขึ้นมาแบบนี้ค่ะ สังเกตดูนะคะ ลูกศรเนี่ยจะขึ้นเป็นช่องๆเห็นไหมคะ ให้เราเนี่ยเข้าไปหลบในช่องที่ไม่มี skill พื้นแดงอยู่นะคะ ให้ติดขอบ map ให้มากที่สุดเลย damage ที่โดนนะคะ จะเบาลงมากหรือแทบจะไม่โดน damage เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะบอสจะกระโดดลงมาพร้อมกับ combo skill อีกชุดหนึ่งเนาะ ตรงนี้นะคะต้องพยายามหลบเยอะนิดนึงนะคะ skill ค่อนข้างแรงมากๆค่ะ เมื่อถึงช่วงระยะหนึ่งนะคะ อาจจะมีมอนจากแท็กอะไรแบบนี้เนาะมาอีกนะคะ ก็ให้เราไปเคลียร์นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยบอสจะมีการเรียก monster Apocalypse ออกมาค่ะ โดย monster นะคะก็จะมาไล่เคาะๆตีๆหัวเราอยู่เนี่ยแหละ สุดท้ายนะคะมอนก็จะระเบิดแล้วก็กลายเป็นวง damage สีเหลืองอ่อนนะคะ รูปดาวแปดแฉกแบบนี้ ซึ่ง damage จากวงนี้เนี่ยจะแรงมากๆเช่นกันเลย ห้ามไปยืนบนวงเลยนะคะ เลือดเยอะแค่ไหนก็ตุยค่ะ ถ้าอยากจะแก้ตรงนี้นะคะ อาจจะต้องให้ใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยไปลากตัว Apocalypse นะคะ ให้ไปรวมกันอยู่ที่ขอบขอบ map ค่ะ พอเวลามอนระเบิดเนี่ยนะคะ วงก็จะไปอยู่ตรงนั้นแทนที่จะมาอยู่ตรงกลาง map เนาะ และเมื่อถึงระยะตอนที่เลือดเหลือราวๆ 30 หลอดนะคะ บอสจะมีการเปิดเกราะขึ้นมาอีกค่ะ ให้เราทำตามขั้นตอนเดิมได้เลยนะคะ หลังจากนั้นบอสจะ summon ลูกน้องมา 2 ตัวด้วยกันค่ะ เราจะเห็นแสงเชื่อมตัวลูกน้องที่อยู่ในวงสีน้ำเงินนะคะ กับตัวบอสได้เลย ในขั้นตอนนี้นะคะ ตัวลูกน้องจะมีเลขขึ้นมาอยู่บนหัวค่ะ ตัวเราเนี่ยก็จะมีเลขบนหัวด้วยเช่นกันนะคะ การแก้ skill นี้นะคะ ให้เราเนี่ยเข้าไปยืนในวงของลูกน้องนะคะ โดยเลขบนหัวเราหรือบนหัวเพื่อนที่มายืนในวงด้วยกันเนี่ยนะคะ บวกกันแล้วต้องเท่าเลขบนหัวลูกน้องค่ะ ถ้าลูกน้องขึ้นเลข 5 นะคะ แล้วเรามีเลข 5 พอดีก็ยืนคนเดียวได้ค่ะ ต้องคุยกับเพื่อนนิดนึงนะคะว่าใครได้เลขอะไร เพราะบางทีนะคะจะต้องไปยืนแก้เลขกันมากกว่า 1 คนเนาะ ฉะนั้นมันก็จะต้องแชร์กันนิดนึงว่าใครได้เลข 3 ใครได้เลข 5 อะไรแบบนี้ค่ะ ถ้าไม่แก้เนี่ยเตรียมรับศึกหนักได้เลยค่ะ บอสจะ skill แรงมาก ซึ่งเบิ้มเนี่ยแอบสังเกตดูด้วยนะคะว่า skill พื้นแดงกับลูกศรหลังจากนี้เนี่ยจะไม่เว้นช่อง safe zone ไว้ให้ด้วยนะคะ แต่ก็ไม่มั่นใจค่ะว่าถ้าแก้เลขถูกต้องเนี่ยมันจะเว้นช่องให้ไหมนะคะ ที่เหลือนะคะก็จะเป็นการวนหลบ skill บอสไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็โจมตีบอสไปเรื่อยๆตามปกตินะคะ จนบอสตายเลยค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปการลงดัน Vesper เฟสที่ 3 ค่ะ ไว้เราเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย